ด้วยความที่ว่าโรงเรียนเรานะคะล้อมรอบด้วยภูเขานะคะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะไม่สามารถเข้าถึงได้บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีทำให้การจัดการเรียนการสอนในตรงนี้ค่ะมีปัญหา
คุณครูเองเนี่ยไม่ได้มีทักษะนะคะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการนำเทคโนโลยีนะคะมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้อย่างมีศักยภาพ
ยูนิเซฟได้ริเริ่มเครือข่ายครูต้นแบบ ภายใต้ความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในภาคใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โรงเรียนได้รับผลกระทบจากความรุนแรง และต้องอาศัยความพยายามอย่างหนักเพื่อให้การศึกษาดำเนินได้อย่างต่อเนื่อง โครงการนี้ได้ขยายไปยังภาคเหนือและภาคกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตอบสนองต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่คือเครือข่ายการเรียนรู้ทางวิชาชีพซึ่งนำโดยครูและขับเคลื่อนโดยเพื่อนในวิชาชีพเดียวกัน เพื่อช่วยให้ครูได้พัฒนาทักษะดิจิทัลและนำเทคโนโลยีไปใช้ในห้องเรียน
การเป็นครูก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งมีการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะดิจิทัลนะคะ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้นะคะมาพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะมีทักษะดิจิทัลเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
คุณครูที่ได้รับการอบรมนะคะจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเด็กได้จริงๆนะคะทำให้การจัดการเรียนการสอนมีความน่าสนใจนะคะนักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็มีจินตนาการที่กว้างไกลค่ะ
อินเทอร์เน็ตทำให้หนูได้เจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็ทำให้หนูเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วยค่ะ
นี่เป็นโคมไฟที่พวกเราได้ทำนะคะ ที่ภาคเหนือส่งมาให้นะคะ
เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จักซุ้มแขกครับ ผมก็มารู้จักตอนที่เพื่อนๆทางภาคใต้ส่งมาให้แล้วผมก็ต้องมาคิดสร้างสรรค์แบบคำนวณว่าต้องแปรรูปยังไงบ้างครับ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้ ผมก็คงไม่ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของภาคอื่นหรอกครับ
อร่อย
เวลาเราทำกิจกรรมกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วได้เรียนรู้คำว่าสามัคคีค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อนในออนไลน์ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยค่ะ
เราจะเห็นว่า One Teacher เนี่ยจะส่งผลไปสู่ระดับห้องเรียน และที่สำคัญก็คือที่ตัวเด็กๆ ซึ่งเขาจะต้องมีทักษะที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการตนเอง การแก้ปัญหา การสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม หรือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน หรือว่าการเป็นพลเมืองที่สำคัญของโลก ซึ่งทักษะต่างๆ เหล่านี้ที่ยูนิเซฟให้ความสำคัญเนี่ยถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด